สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้เกอร์ก็จะมาพูดคุยหลังเกมนะครับหลังจากที่ทีมชาติไทยของเราเนี่ยแพ้กับทีมชาติเยอรมันไป สามต่อศูนย์ เซตนะครับ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ นะซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าผลงานของทีมชาติไทยในครั้งนี้เนี่ยก็ ถามว่าแย่ไหมก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้แย่ถึงขนาดนั้นแต่ถามว่าดีพอที่จะชนะไหมก็ต้องยอมรับว่าจุดปรับปรุงพวกเราก็ยังมีอยู่เยอะพอสมควรนะครับอ่ะทีนี้ครับหลังเกมเป็นอย่างไรเรามาพูดคุยกันครับสิ่งไหนที่ต้องปรับปรุงสิ่งไหนที่ดีอยู่แล้วสิ่งไหนเราอาจจะต้องเพิ่มเติมวันนี้เรามาพูดคุยกันเนาะไปเริ่มกันที่สถิติกันก่อนเลยครับเพื่อนๆสถิติโดยรวมครับต้องบอกว่าทีมชาติเยอรมันเนี่ยดีกว่าทีมชาติไทยทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโจมตีเนี่ยเยอรมันครับโจมตี สี่สิบเก้า ทีมชาติไทยโจมตี สี่สิบเอ็ด นะครับเกมบล็อกครับ สี่สิบเจ็ด นะ สี่สิบเจ็ด ไม่ใช่ สี่สิบเอ็ด นะครับเกมบล็อกครับเยอรมันครับบล็อกได้ เก้า ทีมชาติไทยบล็อกได้ สี่ นะครับเกมเสิร์ฟทางด้านของเยอรมันครับเสิร์ฟ ace ไป สี่ เราเสิร์ฟ ace ไป หนึ่ง นะครับความผิดพลาดครับเราผิดพลาดไป สิบสาม นะครับทำให้เยอรมันเนี่ยได้ สิบสาม แต้มจากความผิดพลาดของเรานะส่วนทีมชาติเยอรมันเองผิดพลาดไปแค่ สิบสอง นะครับแล้วก็คะแนนโดยรวมครับเยอรมัน เจ็ดสิบห้า เรา หกสิบสี่ นะครับทีนี้ครับเราไปดูในเกมขุดกันสักนิดนึงครับเกมขุดก็เป็นทางด้านของทีมชาติเยอรมันครับทำได้ดีกว่าเรานะครับ แปดสิบเอ็ด เรา เจ็ดสิบเจ็ด นะครับจะเห็นได้ว่าจุดเด่นของเรานะครับคือในเกมขุดเนี่ยเจอกับทีมยุโรปเนี่ยทีมในเอเชียจะเหนียวกว่าแต่ว่าในเกมวันนี้ครับต้องยอมรับกันว่าเยอรมันเนี่ย ทำได้ดีกว่าเราในทุกๆตำแหน่งในทุกๆการเล่นไม่ว่าจะเป็นการโจมตีเกมบล็อกเกมขุดเขาเหนือกว่าเราจริงๆครับอันนี้ต้องยอมรับกันนะว่าพวกเขายอดเยี่ยมมากๆนะครับสำหรับเยอรมันเนาะทีนี้ครับเราไปดูสถิติรายเซตกันสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับเยอรมันกับทีมชาติไทยเนาะสถิติรายเซตครับต้องบอกว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็ดูจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับในแต่ละเซตเพราะว่าเยอรมันเนี่ยทำได้ดีกว่าเราแทบจะในทุกเซตเลยนะครับอย่างเซตที่หนึ่งเนี่ยนะครับในการโจมตีเนี่ยเยอรมันโจมตี สิบห้า เราโจมตี สิบสี่ เกมบล็อกเยอรมันนะครับบล็อกได้ สอง แล้วก็บล็อกได้ สองเสิร์ฟ ace ครับเขาเสิร์ฟ ace ไป สอง เราเสิร์ฟ ace ไป หนึ่งนะครับและการ error เนี่ยเราก็ error ไป หกนะครับเขา error ไป ห้า ส่วนเซตที่สองครับทีมชาติเยอรมันพวกเขาเนี่ยโจมตีไป สิบห้า เราโจมตีได้ดีกว่านะครับเราโจมตีไป สิบเจ็ดนะครับแต่ว่าเกมบล็อกเยอรมันทำได้ สี่เราทำได้แค่ สอง เท่านั้นนะครับเกมเสิร์ฟเยอรมันเสิร์ฟ ace ไป หนึ่ง เราผิดพลาดเองนะครับไป ห้า เยอรมันผิดพลาดเองไป สามนะครับจะเห็นได้ชัดเลยว่าการผิดพลาดเองนะครับเราผิดพลาดเองเยอะกว่าเยอรมันทุกเซตเลยต้องบอกกันแบบนี้นะครับส่วนในเรื่องเกมบล็อกเนี่ยเยอรมันเขาก็เหนือกว่าเราอยู่แล้วนะครับส่วนในการโจมตีเนี่ยก็มีบางเซตที่เราเหนือกว่าเยอรมันบ้างนะซึ่งโอก็มองว่าตรงนี้ก็โอเคสำหรับทีมชาติไทยของเรานะครับอ่ะส่วนสิ่งที่ต้องปรับปรุงวันนี้เราก็ต้องพูดกันตรงๆเพื่อนๆสิ่งที่ต้องปรับปรุงนะครับโอ๊คมองว่าอย่างแรกเลยคือบอลแรกของเราวันนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อันนี้เราต้องยอมรับกันว่าบอลแรกของเราเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหา นะครับก็ถือว่าเยอรมันเขาเสิร์ฟดีก็ก็ว่าได้แต่ว่าเกมบอลแรกของเราก็ต้องมีปัญหาจริงๆต้องยอมรับเราต้องปรับปรุงตรงนี้จริงๆเนาะส่วนในเรื่องการเข้าทำมกมองว่าทีมชาติไทยของเราเข้าทำก็ไม่ได้แย่นะคือถ้าบอลแรกเราตั้งได้เนี่ยการเข้าทำไม่ว่าจะเป็นบอลสูตรบอลหัวเสาบอลเร็วเยอรมันเขาก็อ่านทางเราไม่ได้ขนาดนั้นน่ะแต่ที่จะเห็นว่าเราตีไม่ตายเนี่ยคือเรากลายเป็นว่าบอลแรกเรารับไม่ดีทำให้มือเซตเนี่ยไม่สามารถออกอาวุธได้เต็มที่เลยทำให้เยอรมันเขาดักทางเราได้โอ๊คมองว่าถ้าเรามาบอลแรกดีๆนะมือเซตได้เล่นบอลเข้าสูตรเล่นบอลเร็วเล่นบอลสั้นนึกว่าเยอรมันก็จับทางเราได้ยากเหมือนกันแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องยอมรับว่าบอลแรกวันนี้เราไม่ดีจริงๆนะครับเราก็ต้องไปแก้ไขนะตรงนี้นะครับส่วนบอลเสิร์ฟของเราวันนี้โอ๊คมองว่าไม่ได้แย่นะบอลเสิร์ฟของเราวันนี้ไม่ได้แย่โอเคแหละความผิดพลาดมีอยู่บ้างแต่ว่าไม่ได้แย่ถึงขนาดนั้นคือเราเคยที่แบบเสิร์ฟไม่ดีกว่านี้แต่ว่าตอนนี้เรื่องบอลเสิร์ฟถามว่าพัฒนาขึ้นไหมโอ๊คว่าก็พัฒนาขึ้นนะแต่ถามว่าก็ยังยังยังไม่ได้กดดันคู่แข่งมากขนาดนั้นแต่ว่าก็พัฒนาขึ้นในเรื่องของเราก็เสิร์ฟไม่เสียอ่ะทีนี้เราไปดูผลงานรายบุคคลกันสักนิดนึงครับไปเริ่มกันที่เยอรมันก่อนเลยนะครับคนที่ทำคะแนนได้มากที่สุดครับยังคงเป็นวิเซลครับคนเดิมเลยครับเจอใน วี เอ็น แอล ครั้งที่แล้ววิเซลทำไปสิบเจ็ดแต่ว่าครั้งนี้เขาทำไปแค่สิบหกแต้มนะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วเล่นสี่เซตด้วยครั้งนี้เล่นแค่สามเซตสิบหกแต้มนี่ก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์เยอะมากๆนะ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับรองลงมาครับเป็นหัวเสาครับลีน่าทำไปสิบเอ็ดนะครับแล้วก็เป็นคิมเบอร์รี่ครับแม่คนนี้คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับทำไปสิบเอ็ดรองลงมานะครับแล้วก็เป็นทางด้านสโกเซลครับทำไปสิบจะเห็นได้ว่า middle block ของเขานะครับทำขึ้นหลักสิบแต้มถึงสองคนเลยนะวันนี้เขาใช้บอลเร็วในการโจมตีเราก็เป็นจุดที่เราก็ยังแก้ไม่ตกเหมือนกันแต่ว่าอันนี้จะโทษนักกีฬาว่ามันก็มันก็โทษลำบากเพื่อนๆเพราะว่าเราสังเกตได้ว่าบอลเร็วของทีมชาติเยอรมันเนี่ยแทบทุกลูกเลยนะเขาจะตีเหนือบล็อกเราเพื่อนๆเขาจะตีเหนือบล็อกเราซึ่งตรงนี้ก็ โอ๊กว่ามันมันลำบากมากๆครับในการจะบล็อกตรงนี้เนาะเราต้องเอาเกมขุดเข้ามาแลกกันเราถึงจะดักตรงนี้เขาได้นะครับแต่ก็ สู้ลำบากสู้ลำบากจริงๆครับในเรื่องของส่วนสูงแล้วก็เยอรมันเขาก็แก้เกมมาดีเนี่ยเราต้องยอมรับว่าโค้ชเยอรมันเขาก็เก่งเก่งมากๆเก่งมากๆนะครับการแก้เกมของเขาก็ทำได้ดีมากๆครับในเกมนี้ของเยอรมันเนาะส่วนด้านผู้ที่ทำคะแนนได้มากที่สุดของทีมชาติไทยครับก็แน่นอนครับเป็นชัชชุอร โมกศรีครับบุ๋มบิ๋มของเราทำไปสิบห้านะครับรองลงมาเป็นพิชมิชยากกรำทำไปสิบสามนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของอัชราพรคงยศครับทำไปสิบสามเช่นเดียวกันนะครับเพียวๆบุ๋มบิ๋มแล้วก็ หนูบีมก็ทำแต้มกันไปนะครับเป็น top สามของประเทศเรานะครับส่วนทางด้านรองลงมาครับก็เป็นทางด้านของอัธยาบำรุงสุขนะครับทำไปสี่นะครับทัดดาวทำไปสามนะครับแล้วก็เป็นออมสินทำไปสองแล้วก็วิภวีหนึ่งนะครับแล้วก็นุสราต้อมคำทำไปหนึ่งแต้มนะครับก็ผลงานโดยรวมสรุปว่าทีมชาติไทยของเราไม่ได้แย่ขนาดนั้นในมุมมองโอ๊กนะการแพ้เยอรมันเนี่ยไม่ใช่เรื่องแย่ขนาดนั้นนะครับแต่ถามว่ามีสิ่งที่ต้องปรับปรุงไหมก็อย่างที่บอกไปนะครับบอลแรกเราอาจจะต้องปรับปรุงให้ดีกว่านี้สักหน่อยนะครับเพื่อที่ว่าการเจอโปแลนด์การเจออิตาลีการเจออเมริกาเนี่ยเราจะได้ไม่ผิดพลาดนะตรงนี้นะครับโอ๊กเชื่อว่าโค้ชก็เห็นแล้วล่ะแก้ตรงนี้ไปก็น่าจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับแต่สิ่งที่โอ๊กชอบวันนี้ ต้องยอมรับว่าเรื่องของบอลสูตรเราเนี้ยบนะในความคิดโอ๊กนะคือถ้าบอลแรกเข้าจุดเนี่ยเราโจมตีได้ค่อนข้างเนี้ยบพอสมควรนะครับแต่ว่าปัญหาก็อย่างที่บอกครับพอบอลแรกไม่เข้าจุดปุ๊บเราก็ไม่สามารถเข้าบอลสูตรได้เราก็ไม่สามารถเข้าบอลเร็วบอลสั้นที่เราถนัดอะไรแบบนี้ได้โอ๊กเชื่อว่าถ้าเราแก้บอลแรกได้บอลสูตรเรายอดเยี่ยมนะเออแล้ววันนี้คนที่โอ๊กชื่นชอบครับนอกจากชัชชุอรโมกศรีอย่างบุ๋มบิ๋มเนี่ยคือเป็น top score เนี่ยโอ๊กก็ชื่นชอบอยู่แล้วแต่ว่าอีกคนนึงที่โอ๊กรู้สึกว่าโอเคมากๆนั่นนะคือเพียวๆวันนี้เพียวๆยอดเยี่ยมมากๆครับเราจะเห็นได้ว่าเปอร์เซ็นต์ในการโจมตีนะครับเพียวๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะถือว่าเป็นคนที่ขึ้นโจมตีค่อนข้างที่จะดีแล้วก็เปอร์เซ็นต์ดีมากๆนะครับสำหรับเพียวๆยอดเยี่ยมมากๆครับโอ๊กว่าเพียวๆกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมากๆแล้วแหละโอ๊กมองว่าโอเคมากๆนะครับสำหรับหนูเพียวเนาะในเรื่องของการพรุ่งนี้เจอกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะเป็นอย่างไรโอ๊กเชื่อว่าก็ต้อง ให้กำลังใจพอสมควรเพื่อนๆเพราะว่าเจออเมริกาเนี่ยมันหนักกว่าเยอรมันอยู่แล้วแต่โอ๊กหวังว่าเราจะสู้ได้ดีกันแล้วกันนะครับโอ๊กเชื่อว่าน้องๆหรือบรรดานักกีฬาเนี่ยครับทำเต็มที่แล้วจริงๆเพื่อนๆทำเต็มที่แล้วล่ะแต่ว่ามันสู้กันลำบากเพื่อนๆพื้นเกมระดับเนี้ยมันสู้กันยากแล้วโอ๊กว่าจุดที่จุดเปลี่ยนของทีมชาติไทยจริงๆเนี่ยโอ๊กว่าน่าจะเป็นในเรื่องของเซตหนึ่งเซตสองแหละคือถ้าเซตหนึ่งเราเอามาได้หรือเซตสองเราเอามาได้หรือเอามาได้ทั้งสองเซตเนี่ยโอ๊กมองว่าโมเมนตัมมันก็จะเปลี่ยนแต่มันกลายเป็นว่าจุดที่ทีมชาติไทยอาจจะต้องเคร่งสมาธินิดนึงเนี่ยโอ๊กมองว่าน่าจะเป็นในเรื่องของช่วงท้ายเกมเพราะว่าเราจะสังเกตได้ว่าทีมชาติไทยเนี่ยจะไล่มานะยี่สิบต่อยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบแล้วเราจะไปหลุดตรงช่วงแต้มที่ยี่สิบต้นๆเพื่อนๆคือเราจะหลุดไปให้เยอรมันตลอดอ่ะยี่สิบต่อยี่สิบสองมั่งยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบสามมั่งคือไปปลายเซตสมาธิเราอาจจะหลุดบวกกลับไปปลายเซตเยอรมันแม่งก็เสิร์ฟดีด้วยเพื่อนๆสองเซตแรกในเยอรมันเสิร์ฟดีปลายเซตตลอดเพราะฉะนั้นมองว่าอาจจะต้องแก้ไขในเรื่องของปลายเซตนิดนึงเพราะว่ามันบิดกันตรงนี้นิดเดียวเองเพื่อนๆคือลองกลับกันเนี่ยในช่วงแต้มยี่สิบเท่ากันหรือยี่สิบเอ็ดเท่ากันในช่วงเซตหนึ่งเซตสองเนี่ยถ้าทีมชาติไทยบิดมาเป็นคนเสิร์ฟ ace ได้อะโอ้ว่าเยอรมันเขาก็เป๋ได้เหมือนกันนะคือมันเฉือนกันตรงนั้นนิดเดียวอ่ะเพื่อนพอกลายเป็นว่าเซตหนึ่งเซตสองแต้มสูสีคู่คี่กันและกลายเป็นเยอรมันแม่งเก็บทั้งสองแต้มไปแบบเนี้ยมันเลยกลายเป็นว่าทีมชาติไทยของเราก็ไปเป๋ในเซตสามมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพื่อนคือมันสู้สูสีกันมาตลอดอ่ะแล้วเซตหนึ่งเซตสองเนี่ยเยอรมันกลับได้ไปอะไรแบบเนี้ยเรื่องเรื่องจิตใจเรื่องอะไรแบบเนี้ยมันมันมันก็ลดหลั่นลงไปอยู่แล้วเรื่องกำลังใจว่าตรงเนี้ยเป็นเรื่องปกตินะครับก็เราอาจจะต้องไปเน้นบอลแรกอย่างแรกเลยแล้วก็สมาธิในช่วงท้ายๆเกมนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าเยอรมันเขาก็เสิร์ฟดีจริงๆเหมือนกันไม่ใช่ว่าเราไม่ดีอย่างเดียวนะก็ต้องชื่นชมความยอดเยี่ยมของเขาด้วยนะครับสรุปโดยรวมวันนี้โอ๊กมองว่าทีมชาติไทยไม่ได้แย่ถึงขนาดนั้นไม่ได้แบบว่าแพ้เยอรมันยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหกอะไรไม่ใช่ขนาดนั้นคือมันสู้กันได้ทั้งเกมแต่ว่าในช่วงปลายๆเซตเนี่ย มันโดนเฉือนนิดเดียวเองเพื่อนๆมันโดนเฉือนนิดเดียวซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องปรับปรุงนะครับส่วนในเรื่องของโอกาสในการคัดโอลิมปิกพวกเราไม่ต้องสนใจเพื่อนๆค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปว่ากันไปทีละเกมอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเราได้มาเล่นในระดับโลกเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสของเรามากๆแล้วเพื่อนๆสิ่งที่ต้องปรับปรุงปรับปรุงกันไปเราเชียร์เชียร์กันต่อไปวิพากษ์วิจารณ์ได้เพื่อนวิพากษ์วิจารณ์ด้วยความสุภาพวิพากษ์วิจารณ์ด้วยเหตุด้วยผลจับมือเคียงกันไปดีใจดีใจด้วยกันโดนด่าโดนด่าด้วยกันไม่เป็นไรนะครับเราจับมือกันไปตลอดรอดฝั่งอยู่แล้วนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้กันแล้วกันนะครับหลังเกมเมื่อกี้เห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันครับทีมชาติไทยเจอกับสหรัฐอเมริกาทำให้ดีที่สุดโอ๊คเชื่อว่าทีมชาติไทยของเรา สร้างเซอร์ไพรส์ได้นะเออพรุ่งนี้อย่างน้อยไม่ได้แมตช์เราได้เซตก็พออ่ะเอาเป็นว่าพรุ่งนี้เรามาเชียร์ทีมชาติไทยกับสหรัฐอเมริกากันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ